สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอเสนอจังหวัดปัตตานีเกี่ยวกับด้านความเหลื่อมล้ำ กลุ่มคนจน แผนพัฒนาจังหวัด อีกทั้งยังมีการวิเคราะห์แผนพัฒนาจังหวัดค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าปริมาณคนจนในจังหวัดปัตตานีมีสูงถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คน จากแผนภูมิรูปดาว ดาวสูงแปลว่าคนจนน้อย และดาวต่ำแปลว่าคนจนมากค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าอำเภอที่มีคนจนมากที่สุดนะคะ ก็คืออำเภอไม้แก่นค่ะ มีสูงถึง สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอำเภอที่มีคนจนน้อยที่สุดนะคะ ก็คืออำเภอปะนาเระ มีเพียง หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วทำไมคนจนในจังหวัดปัตตานีถึงเยอะใช่ไหมคะ ก็คือการที่ไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาชีพที่มีรายได้ต่ำ จำนวนคนในครอบครัวที่เยอะ หรือการที่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญค่ะ เริ่มกันด้วยการที่ไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เนื่องจากจังหวัดปัตตานีอยู่ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เกิดความไม่มั่นคงทางสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ ทำให้การเดินทางหรือว่าการที่เราจะไปสถานที่ศึกษาเป็นเรื่องอันตรายค่ะ ส่งผลให้เด็กๆไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ พอการไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ยังส่งผลไปต่ออาชีพในอนาคต ทำให้การการทำงานหรือว่าอาชีพต่างๆทำได้เพียงรับรับจ้างทั่วไป กรีดยางพารา ทำการประมง ก่อสร้าง หรือว่าเกิดการว่างงานเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเลือกงาน ค่าแรงถูก และก็ไม่อยากใช้แรงงานค่ะ โดยผลทางอาชีพที่มีรายได้ต่ำเนี่ยก็ยังกระทบไปถึงจำนวนคนในครอบครัวที่เยอะ เนื่องจากคนในครอบครัวที่เยอะเนี่ยเราก็จะสามารถนำรายได้มาใช้ได้น้อยในครอบครัวนะคะ ทำให้เกิดความยากจนอย่างมากในครอบครัวค่ะ เพราะว่าคนในครอบครัวนะคะ มีทั้งคนชราและเด็กที่ไม่สามารถทำงานได้ รายได้ต่อหัวก็ยิ่งลดน้อยลงค่ะ และสุดท้ายนะคะ การอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ทำให้รัฐบาลนะคะ เข้าไปพัฒนาได้ยาก ถึงและการติดต่อสื่อสารก็เป็นไปได้ยากค่ะ ประชาชนที่ได้อยู่ห่างไกลความเจริญนะคะ ก็จะไม่ได้รับสวัสดิการรัฐต่างๆค่ะ โดยสรุปได้ว่าความเหลื่อมล้ำที่สูงที่สุดในจังหวัดนะคะ ก็คือทางด้านรายได้ สูงเป็นอันดับที่หนึ่งและรองลงมาเป็นการศึกษาค่ะ
มานะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของแผนจังหวัดปัตตานีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ โดยคีย์หลักของแผนนี้นะคะ ก็คือเกษตรกรรมยั่งยืนผลิตภัณฑ์ฮาลาลคุณภาพ ทุนทางสังคมเข้มแข็ง ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมเข้มแข็งและสันติสุขค่ะ โดยเริ่มจากเกษตรกรรมยั่งยืนนะคะ ก็จะมีการส่งเสริมเกษตร ทางด้านเกษตรอินทรีย์ เกษตรหมุนเวียน เกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีการยกระดับรายได้ความเป็นอยู่ของเกษตรกร สนับสนุนครัวเรือนให้ทำเกษตรแบบยั่งยืนค่ะ แล้วก็จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาส่งเสริมเพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในชุมชนภายใต้แนวคิด Eco Tourism ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ด้านผลิตภัณฑ์ฮาลาลคุณภาพ จะนำปรัชญาวิถีปฏิบัติของศาสนาอิสลามเนี่ยมาเป็นกรอบในการผลิตค่ะ แล้วก็ปัตตานีนะคะ มีเป้าหมายที่จะเป็นจังหวัดศูนย์กลางในการผลิตผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่มีคุณภาพค่ะ ในส่วนของด้านทุนทางสังคมเข้มแข็งนะคะ ก็จะสร้างหลักประกันทางสังคมเนี่ยให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของคนทุกเพศทุกวัย แล้วก็จะสร้างหลักประกันในระบบการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าเทียมและควบคุมค่ะ รวมทั้งมีปัจจัยสี่เพียงพอในการดำรงชีวิตนะคะ เช่นบรรลุความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งน้ำใช้สำหรับทุกคนค่ะ แล้วก็จะสร้างความเท่าเทียมทางเพศด้วยนะคะ สร้างความเข้มแข็งให้กับสตรีและเด็กค่ะ รวมไปถึงสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต จากพลเมืองและภาครัฐค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุขค่ะ โดยปัตตโดยปัตตานีเนี่ยเป็นพื้นที่ยอมรับความแตกต่างและความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ให้พื้นที่ในการแสดงออกค่ะ แล้วก็ประชาชนนะคะก็จะมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางแก้ไขปัญหาค่ะ เน้นการขับเคลื่อนเศรษฐรวมถึงเน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมพหุวัฒนธรรมด้วยค่ะ
ต่อมานะคะจะขอพูดถึงประเด็นการพัฒนาของจังหวัดปัตตานีในด้านต่างๆค่ะ เริ่มกันที่ด้านเศรษฐกิจเป็นด้านแรก โดยจังหวัดปัตตานีเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มภาคเกษตรด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โมเดล สร้างเกษตรกรรมแบบยั่งยืนที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานใน สาม ด้านค่ะ คือด้านปศุสัตว์ ประมงและเพาะปลูก รวมถึงส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ฮาลาลหรือสินค้าแปรรูป เช่นการพัฒนาแบรนด์ให้มีคุณภาพได้รับการยอมรับ และยังมีการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วยค่ะ ประเด็นที่สองคือด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ปัตตานีต้องการให้จังหวัดเป็นชุมชนน่าอยู่ โดยการพัฒนาสังคมภายใต้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม จัดการชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง และเชื่อมโยงสังคมวัฒนธรรมในทุกมิติ เช่น ส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นจุดเด่นสร้างศูนย์การเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ครอบคลุมทุกระดับ เพื่อเปิดช่องทางสู่การพัฒนาอาชีพที่เชี่ยวชาญ รวมถึงเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านคุณธรรม ศาสนา ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และยังส่งเสริมคนในจังหวัดให้ช่วยกันอนุรักษ์ ฟื้นฟูและจัดการทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศอย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะ ต่อกันที่ประเด็นที่สามเลยนะคะ คือประเด็นเรื่องความมั่นคง ประเด็นนี้จะเน้นการเสริมสร้างความมั่นคงและสังคมแห่งสันติสุขค่ะ โดยเน้นสร้างชุมชนเข้มแข็งตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบบริหารของรัฐ รวมถึงพัฒนาเทคโนโลยีในการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของข่าวปลอมนะคะ ที่อาจจะสร้างความแตกแยกในสังคมได้ และเนื่องจากปัตตานีเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุความไม่สงบอยู่บ่อยครั้ง จึงต้องมีการสร้างความปลอดภัยในชีวิตด้วยการเฝ้าระวังโดยอาสาสมัครในชุมชน ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีร่วมด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งนะคะ จะต้องมีการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนในพื้นที่ เพื่อลดความหวาดระแวงระหว่างประชาชนกับภาครัฐค่ะ ประเด็นที่ สี่ ประเด็นสุดท้ายนะคะ จะขอพูดถึงเรื่องการพัฒนาความเหลื่อมล้ำภายในจังหวัดค่ะ เพื่อลดความยากจนข้ามรุ่นจะต้องพัฒนาครัวเรือนยากจนด้านการศึกษาและทักษะอาชีพ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน และพัฒนาการเข้าถึงระบบการคุ้มครองทางสังคมของคนยากจน ส่งเสริมให้คนยากจนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างเป็นธรรมค่ะ เช่น การกำหนดมาตรการช่วยเหลือคนยากจนและเกษตรกรในพื้นที่ที่ประสบภัยธรรมชาติอย่างซ้ำซากค่ะ
จากการที่เราเห็นประเด็นการพัฒนาของจังหวัดปัตตานีไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีหัวข้อที่จะต้องการลดปัญหาความยากจนอยู่ค่ะ จึงเป็นคำตอบได้นะคะ ว่าปัตตานีเนี่ยก็มีก็มีเป้าหมายที่จะต้องการพัฒนากลุ่มคนจนเช่นกันค่ะ โดยมีแนวทางมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมให้เด็กเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะระดับที่สูงกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเพิ่มโอกาสเลื่อนชั้นทางเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็มีการจัดโครงข่ายการคุ้มครองทางสังคม ให้เข้าถึงบริการพื้นฐานของรัฐได้อย่างมีคุณภาพ มีการพัฒนาทักษะอาชีพให้สอดคล้องกับชุมชน แล้วก็จะส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีโทรคมนาคมด้วยค่ะ รวมทั้งมีการกำหนดมาตรการช่วยเหลือในพื้นที่ที่ประสบภัยซ้ำซาก แก้ปัญหาที่ดินทำกิน จัดการพลังงาน จากการพัฒนาแหล่งน้ำ รวมทั้งสนับสนุนการจัดตั้งกองทุนเพื่อดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะต่อมานะคะ กลุ่มของเราก็ได้ทำการวิเคราะห์แผนจังหวัดปัตตานีโดยได้ข้อสรุปดังนี้ค่ะ แผนจังหวัดปัตตานีถือว่าเป็นแผนที่ดีมีศักยภาพ ช่วยลดในเรื่องของความเหลื่อมล้ำ เนื่องจากรัฐบาลได้หันมาสนใจพัฒนาและช่วยเหลือกลุ่มอาชีพเกษตรกรรม ประมงและปศุสัตว์มากกว่ากลุ่มอาชีพอื่นๆ โดยกลุ่มอาชีพเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มอาชีพที่มีรายได้ต่ำถึงต่ำมากที่สุด ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ รัฐบาลยังส่งเสริมและพัฒนาทางโครงสร้างขั้นพื้นฐานและการศึกษาขั้นพื้นฐานมากขึ้น ส่งผลให้จังหวัดปัตตานีมีความเหลื่อมล้ำลดลง เป็นสัญญาณที่ดีที่จังหวัดปัตตานีจะเข้าใกล้ความเท่าเทียมมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้พบถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับมุมมองของศาสนาอิสลามต่อเศรษฐกิจ จากคำสอนที่ว่าพวกท่านคือพี่น้องกันและทรัพย์สินที่พวกท่านมีอยู่ในครอบครอง เป็นทรัพย์สินของพระผู้เป็นเจ้า และบรรดาผู้ยากจนขัดสนย่อมมีสิทธิอันชอบธรรมในทรัพย์สินของพวกท่าน โดยมีความหมายว่าเศรษฐกิจอิสลามจะชี้นำให้คนรวยมีความเกื้อหนุนหรือรู้จักแบ่งปันต่อเหล่าผู้ยากจน และเพื่อทำสิ่งนี้ให้เป็นรูปธรรมนะคะ ศาสนาอิสลามจึงได้บัญญัติเรื่องซะกาตขึ้น เพื่อเป็นการลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เมื่อดูจากสถิติจังหวัดปัตตานียังคงมีความเหลื่อมล้ำที่สูงอยู่ ทั้งๆที่เป็นจังหวัดที่มีคนนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุด ซึ่งขัดแย้งกับคำสอนที่ช่วยในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเพราะเหตุใดการที่มีคำสอนชี้นำยังไม่มีผลต่อการช่วยลดความเหลื่อมล้ำลงได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ทางเราจะพยายามตอบกลับอย่างเร็วที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ